ถ้าเกิดว่าเอาหินคริสตัลมาร่วมด้วยนี่เป็น triple power เลยนะมันกว่าเดิม
อืม
ลูกค้า release ได้เยอะมาก
อุ้ยอันนี้หนูยังไม่เคยทำแบบ triple ค่ะพี่เล่าพี่หน่อยได้ไหมคะ ว่าแบบมันเป็นยังไงอะสนใจมาก
โอเค คราวนี้เราเอาเรกิมาร่วมกับหินบำบัดบ้างเนาะ เรกิร่วมกับหินบำบัดเนี่ย หินเนี่ยมันมีคุณสมบัติอะไร คริสตัลเนี่ยค่ะ มันไม่ได้อยู่ๆก็เพิ่งเกิดมา มันฟอร์มตัวมาเป็นล้านล้านปีนะ อย่างบางตัวเนี่ยเป็น meteorite หรือว่ามาจากดาวตก มันผ่านการเสียดสีทางชั้นพลังงานมาเยอะมากจนขึ้นความถี่ของมันเนี่ยพิเศษ แล้วบางทีมันเป็นสะเก็ดดาวซึ่งเป็นธาตุเขาเรียกว่าอะไร แร่ธาตุอะจากนอกโลกที่ในโลกเราอาจจะไม่มีอย่างเงี้ย แล้วมันก็มาฝังอยู่ในดิน แล้วมันก็ไปเกิดอย่างเช่นโมโดไวท์อะนะ มันก็มาฝังอยู่ในดินเสร็จดินรอบๆกลายเป็นผลึกนะคะ
อ่า
แล้วก็ฝังตัวอยู่มานานเป็นล้านๆหลายๆล้านปีไอการเป็นแบบนั้นเนี่ยคลื่นความถี่ของมันจะถูกบ่มให้มันเปลี่ยนแล้วก็อยู่มานานนะความถี่สูงมากนะคะ ทีนี้ด้วยตัวมันเองมีคลื่นความถี่อยู่แล้วนะ คนเราก็เป็นคลื่นความถี่ถูกไหม
ค่ะ
แต่เราจะคลื่นความถี่ต่ำกว่านะ คนเราเนี่ยคลื่นความถี่อยู่ที่ 250 เฮิร์ตซ์เนี่ยที่เป็นค่าปกตินะ แต่ถ้าเรามีความสุขคลื่นความถี่จะสูงขึ้น
อืม
ถ้าเรามีความทุกข์คลื่นความถี่จะต่ำลง
อื
อ๋อ
นะเหมือนเรายิ่งเราป่วยเรายิ่งไม่อยากลุกไม่มีแรงเห็นไหมคลื่นความถี่เราต่ำแรงสั่นสะเทือนเราต่ำมากเลย
ม
เวลาคนเป็นซึมเศร้าจะไม่อยากลุกเลยอยากจะนอนอย่างเดียวเลย เพราะว่าแรงสั่นสะเทือนเขาต่ำเขาไม่มีแรงที่จะไปต่อนะคะเพราะว่าอารมณ์มันถูกบล็อกหมดละทีนี้เวลาที่เราเอาหินมาบำบัดร่วมเนี่ย
จริงมาก อืม
แค่วางหินอย่างเดียวก็ใช้คลื่นความถี่เขาปรับ balance คลื่นความถี่มนุษย์ได้แล้วนะ แต่ว่าถ้าเราเอาเรกิ
อืม
Energy เข้าไปร่วมด้วยเนี่ย เราจะใช้ร่วมกับการสแกนนะเราจะใช้การสแกนด้วยพลังงานเนาะเรารับรู้ได้ว่าจักระตรงไหนของร่างกายของเขาเนี่ยมีอารมณ์ที่ติดขัด หรือว่ามี body ไหนที่ติดขัด
อื
แล้วเอาหินนั้นเข้าไปวางเพื่อขยายพลังงานมัน
ม
เพื่อเคลียร์พลังงาน เพื่อ flow พลังงานมันนะคะ ทีนี้ถ้าเรา flow ได้แล้วพลังงานตัว M เองเขาเรียกว่าเหมือนมันเป็นลำโพงอะขยายเสียงอะนึกออกไหมอันนี้มันขยายพลังงานนะคะ หินแต่ละรูปร่างก็ขยายพลังงานไปตามรูปร่างของมัน
อื ม
รูปร่างทรงกลมก็ขยายรอบตัว รูปร่างทรงแหลมก็จะขยายที่ปลายแหลม เหมือนเป็นเลเซอร์พุ่งเป้านะ
อื
ทีนี้เมื่อเอาพลังงานเรกิร่วมหินร่วมกับ
ม
sound นะคะ เราสามารถใช้ซาวเนี่ยสแกนลูกค้าก่อนได้เลย ตรงไหนลูกค้าติดขัดนะ เรารู้แล้วว่าเราควรใช้หินอะไรมาขยายตัวนี้เพิ่ม เสร็จแล้วเราใช้ตัวเรกิ
อืม
นะคะ เพื่อเราจะสื่อสารกับ Spirit Guide เนี่ยให้เคลียร์ออก เป็นคำสั่งถูกไหม
อ
เป็นคำสั่งร่วมกับ Sound Vibration อ๋อยังในอ๋อยัง
ืม ทำงี้ อ๋อแล้วหนูอ๋อแล้วหนูไม่เคยทำแบบ triple มาก่อนพอพี่พูดงี้หนูเอ้ย get แล้วหนูขอลอกกันบ้านค่ะ